ตามหลักการก็ไม่ได้หรอก แต่เขาเป็นสหรัฐเนี่ยเขาอยากทำแล้วเขาทำได้นะดูอิรักดิยังทำเลย อิรักเนี่ยเกิดอะไรขึ้นปี 2003 บุชบอกว่า ซัดดัมฮุสเซนมีอาวุธทำลายล้างสูงไว้ในครอบครองแต่ไม่มีหลักฐานนะ แล้ว UNSC คณะมนตรีความมั่นคง ก็บอกว่ายังไม่มีหลักฐานโจมตีไม่ได้สหรัฐก็โจมตีแล้วก็ไม่มีใครทำอะไรได้ เพราะเขาเป็นสหรัฐเพราะนั้นตามหลักการสากลทำไม่ได้แต่สหรัฐจะทำแล้วใครจะว่าอะไรใช่ไหมเพราะเคยทำมาแล้ว ยกตัวอย่างเรื่องอิรักเนี่ยชัดเจนสุดแล้วก็ พอปราบซัดดัมฮุสเซนเสร็จ ก็หาอาวุธไม่เจออาวุธทำลายล้างสูงเนี่ยไม่รู้อยู่ไหนแต่บุกเข้าไปแล้วเพราะฉะนั้น หลักการสากลไม่ได้ แต่สหรัฐทำได้ แล้วไม่ใช่เฉพาะสหรัฐรัสเซียเหมือนกันรัสเซียบุกยูเครนเนี่ยหลักการสากลทำได้ไหมไม่ได้ผิดกฎหมายระหว่างประเทศแต่รัสเซียก็ทำเพราะฉะนั้น คุณเป็นมหาอำนาจเนี่ยคุณทำอะไรก็ได้ ถูกไหม